เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องแคนสายบุญอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำนะครับผมคลิปต้นเซิร์ฟนะครับผมแนะนำต้นเซิร์ฟนะครับผมฟาร์มเวลห้ายังไงให้ได้ของที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเตาใหญ่หรือว่า ป้อมปืนนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นคนข้างหน้านะ เขาน่าจะอยู่ข้างหน้าผมนะครับผมทุกคนวิ่งมาข้างโดนหนึ่งครับเรียบร้อยหนึ่ง ร่วงหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมมา มาเลยครับผมร่วงสองครับผมเรียบร้อยครับผมเก็บไปสองชิวๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะทำการตีถังนะครับผมเราจะตัดคลิปไปตอนที่ผมตีถังกันเลยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตรีคลิปนะครับผม เหมือนว่าผมจะเจอคนข้างหน้าผมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามตัวเขาไปยิงเฮ้ยคนเมื่อกี้หรือเปล่าว่าหัวทีวีเนี่ยผมว่าตัวเดียวกันปะผมไม่แน่ใจนะครับผมผมว่าน่าจะใช่คนตัวเดียวกันนะ เขาบอกว่าอย่ายิงผมไม่สนนะผมยิงหมดครับผมเพราะว่าต้นเซิร์ฟเราต้องใช้ของนะครับผมของต้องกินต้องใช้นะครับผมต้นเซิร์ฟเราคือเราสามารถฆ่าได้ทุกคนนะครับผม ผมไม่มีชุดกระดูกด้วยพอดีเลยเนี่ยอุ้ยได้ยาด้วยนะได้ของด้วยนะถือว่าได้โอเคนะ พยายามนะครับผมผมแนะนำนะครับผมเหมือนผมลงมาครั้งแรกๆนะครับผมที่ผมฟาร์มไปแล้วนะครับที่เห็นว่าผมเวลสองคือผมตีถังได้แล้วผมก็เอาปืนกลเบานะครับผมผมยังไม่ได้เรียนเลยนะครับผมปืนกระบอกนี้แต่ผมไป craft เตาอะไรเรียบร้อยผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับผม ตอนที่ผมได้มาผมไม่ได้อัดผมเพิ่งมาอัดเมื่อกี้นะครับผม โอเคมันว่าผมจะเจออีกแล้วนะครับผมคนอีกแล้วนะครับผม <laughs> เจอบ่อยจริงๆอันนี้น่าจะมีปืนครับผมมาเลยครับเข้ามาเลยครับ ไม่ขนาดนะครับผม พยายามหาปืนต้นเซิร์ฟให้ได้แล้วก็ craft ดินปืนไว้ทำลูกกระสุนนะครับทุกคนเนี่ยพอเรามีปืนเราก็จะมีทุกอย่างครับผมเราก็จะหาปืนได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก็บแต่ของที่จำเป็นนะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ตามทางมาจนถึงที่เกือบถึง trade zone นะครับผมก็จะมี อะไรนิดหน่อยครับผมแล้วก็เวลสามนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปแลกของที่ทุย trade zone กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา เลือกของดีๆแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับผมทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีหานะครับผมตอนนี้อะไรผมมีอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม ทั้งทั้งที่ได้ยิงคนมาด้วยแล้วก็หลายๆอย่างครับผมแล้วก็ฟาร์มมาด้วยนะตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยสามสิบหกนะครับทุกคน เออผมลืมแนะนำเลยนะครับผมต้องใช้พรสวรรค์ด้วยนะครับผมพรสวรรค์ในการซื้อขายของใน trade zone นะครับผมอันนั้นจะช่วยพวกคุณได้เยอะนะครับผมแต่ตอนนี้เราเลือกของก่อนนะครับผมคือผมอยากได้พวกชุดกระดูกเอาไว้อะเราจะได้มีไว้เล่น โอเคของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอที่เทรดทุย trade zone นะครับผมขออนุญาตรีคลิปนะครับผมไปที่ trade zone กันเลยนะครับผม
วันว่างๆ วันว่างๆ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ trade zone กันแล้วนะครับผมทุกคน อ่ามีศพอยู่ข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับผมโอ้มีหมวกกระดูกด้วยครับทุกคน แต่เราคงจะไม่มีกระเป๋าเก็บนะครับผมอันดับแรกเข้ามาใน trade zone ได้เราต้องหาที่ อ่าบดของก่อนนะครับผม ต้นเซิร์ฟไม่ต้องไปเสียดายนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำครับผมคือพวกท่อพวกแผ่นเหล็กนะครับผมพวกเฟืองพวก อะไรก็ช่างที่มันมันมันบดแล้วมันได้อะครับผม มันบดแล้วมันได้น็อตนะครับผมได้อะไหล่มานะครับผม เราก็ เอาบดก่อนนะครับผมช่วงแรกก็คือเราต้องมีการลงทุนนะครับผมคือเราบดให้หมดนะครับผมแล้วก็รวมกับอะไหล่เก่าที่เรามีนะครับผมที่เราฟาร์มมาตั้งแต่ต้นนะครับผมตั้งแต่ ทะเลทรายนะครับผมท่าเรือนะครับผมจนมาถึง trade zone นะครับผมผมวิ่งขวามาเรื่อยๆนะ วิ่งมาทาง airport นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาทางซ้ายออกมาเลี้ยวซ้ายมานิดนึงนะครับผมก็ จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมผมแนะนำนะครับผมให้ใช้ของที่ฟาร์มมาได้บดทิ้งไปก่อนนะครับผมไม่ต้องไปเสียดายนะครับผมพวกอย่างอื่นหาหลังเกมได้ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องการใช้ของที่เราต้องการก่อนนะครับผมอย่างเช่นถ้ายังไม่มีปืนนะครับผมก็แลกปืนก่อนหรืออยากได้เตาใหญ่ก็แลกเตาใหญ่ก่อนหรือจะเอาผงขาวก่อนหรือจะเอาป้อมปืนก่อนก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมมีปืนละแต่ผมอยากได้ตอนนี้คือป้อมปืนเอาไว้กันบ้านครับผมเพราะว่าเราเล่น เราเล่นคนเดียวหรือว่าเราเล่นเป็นทีมเงี้ยถ้าเราออฟไปเงี้ยอย่างน้อยมีป้อมปืนกันบ้านตอนเซิร์ฟเปิดก็ยังถือว่าดีนะทุกคนผมว่า ถือว่าช่วยได้เยอะครับผมเดี๋ยวผมจะแลกนะครับผมผมจะแลกเป็นป้อมปืนนะครับผม ถามว่าผมแลกอย่างอื่นได้ไหมแลกเตาใหญ่ได้อะไรได้ไหมผมก็ไม่ได้รีบร้อนในการฟาร์มลงฟาร์มแร่นะครับผม ผมเลยต้องแลกเป็นอ่า ป้อมปืนนะครับผมเนี่ยแล้วถ้ามีถ้าเรามีพรสวรรค์นะครับผมจาก พันสองร้อย อะไหล่นะครับผมก็จะเสียแค่ หนึ่งพันแปดสิบ อะไหล่นะครับผมนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมสอนหลังคลิปนะครับผมเอาเอาง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวผมสอนหลังคลิปแล้วกันนะครับผมว่าการที่อัพพรสวรรค์ยังไงถึงจะซื้อของใน trade zone ถูกแล้วก็ ฟาร์มหลายๆหลายๆอย่างได้เยอะครับผมช่วยได้เยอะครับผมกับพรสวรรค์ที่ผมจะสอนอัพนะ อ่าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยสามร้อยนะผมกดซื้อเหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบนะมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะของของทุกๆอย่างในร้านค้านะครับทุกคนถือว่าช่วยเราได้เยอะมากจริงๆครับผมตามจริงผมน่าจะซื้อได้แค่ป้อมปืนนะครับผมดูดิผมซื้อบัตรฟ้ามาเล่นด้วยได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปวิ่งกันนะครับผมบัตรฟ้า แต่ตอนนี้ผมว่าผมอยากจะกลับบ้านก่อนนะครับผมเพราะว่าของเราเยอะมากนะครับผม นี่แหละครับผมวิธีเล่นสไตล์ผมนะครับผมคือลงมาปุ๊บตีถังตีกล่องได้ถ้าได้ปืนปุ๊บสบายผมเลยแต่ถ้ายังไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับผมคือเดี๋ยวเราเอา รับสนับสนุนอย่างอย่างและอย่างอย่างอย่างที่สองที่ต้องมีเลยครับผมนอกจากพรสวรรค์คือ อันนี้ครับผมผู้สนับสนุนครับผมเราจะได้รับมีดตั้งแต่เราลงเซิร์ฟมานะครับผมได้ได้มีดสั้นนะครับผมคือมีดทำครัวนะเราจะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตกลับบ้านนะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยวันนี้ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเกือบถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับผมเหมือนเขาบ้านกำลังจะย่อยนะประตูก็ไม่ได้ปิดนะครับผม ข้างหน้ามีการใส่รหัสล็อกเป็นห้องหินนะเดี๋ยวเราลองไปส่องดูนะครับผมทุกคน ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย What the fuck ผมโดนบ้านกับดักอะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต เกิดเกิดก่อนแล้วกันโอ้จบเลยแม่งโดนบ้านกับดักของอย่างเยอะเลยอะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของเราคืนกันนะครับผม มาบ้านกับดักเหรอฮะบ้านกับดักเหรอ อย่าคิดว่าผมไม่มีของมาเอาคืนนะครับผมโอ้โหเสียดายนะครับผมถ้าใครที่โดนบ้านกับดักอย่างผมแล้วถ้าไม่มีปืนแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับผมอาจจะแย่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ให้บินเจ็ตมาช่วยเล่นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ของมาเยอะแล้ว ได้ยูซี่มาด้วยนะเพราะว่าบินเจ็ตเขาไปตีกล่องเขียวได้มานะครับทุกคนผมก็เลยมียูซี่ใช้นะครับผมแล้วก็มีบอดี้ด้วยอยู่บ้านอยู่แล้วนะ ก็ เอามา craft นะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็มียูซี่แล้วนะต้นเกมนะเนี่ย ของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมียูซี่สี่สิบนัดนะครับผม ยู เอ็ม พี แหละครับผมขอเรียกว่าสี่สิบนัดนะ ก็จัดว่า full นะครับผมผมเล่นยังไม่ถึงเวลห้าเลยด้วยซ้ำนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เวลสามนะครับผม อ่าที่ว่าอะไรทำไมผมวิ่งได้ได้เยอะหรือได้เร็วก็เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเลือดนะแต่ถ้าถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดาอาจจะประมาณเวลหกเวลเจ็ดอะถึงจะไปแลกของอยู่ trade zone ได้ไม่นั้นก็ถ้าใครเก็บพวกแร่พวกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แร่ดิเก็บพวกน็อตพวก พวกน็อตพวกอ่าแผ่นเหล็กอะไรอย่างงี้ได้เร็วอ่ะพวกท่อได้เร็วก็น่าจะแลกได้ทันทีนะครับผมแต่ผมเก็บช้าไง แต่เซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟเลือดด้วยต่อให้เก็บเร็วมันก็แลกทันนะครับทุกคนโอเคครับผม ขออนุญาตตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เราก็มาลุยกันต่อนะผมเราจะฟาร์มจนกว่าจะถึงเวลห้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยปืนขึ้นอุ้ยเรียบร้อยผมร่วงใช้ชุบก่อน อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมจะไม่ยอมเสียยูซี่นะเพราะว่ายูซี่ผมมีกระบอกเดียวก็มาดิครับก็มาดิครับร่วงมาดิ โอ้โห โอ้โหเจ็บเลยอ่ะผมผมถือว่าเจ็บเลยนะเมื่อกี้โอ้โหโดนยิงหลัง ผมไม่ชอบเลยครับผมเนี่ยแหละครับการฟาร์มคนเดียวมันการเล่นโซโล่นะครับผมบอกเลยอันตรายที่สุดคือวิ่งฟาร์มคนเดียวครับผมเตรียมตัวระวังหลังนะครับผมคือน่ากลัวที่สุดคือเล่นโซโล่นะครับผม
Okay.
อย่างน้อยถ้าเรามีเพื่อนก็ยังมีคนคอย support เรานะครับผมแต่ถ้าเราเล่นโซโล่อย่างนี้เหมือนผมอย่างนี้นะคืออันตรายนะผมผมอาจจะเล่นอยู่กับพี่จ๊อบนะแต่พี่จ๊อบเขาเล่นอยู่ข้างในนะผมออกมาฟาร์มข้างนอกนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับผมที่ทำอย่างนี้นะครับผม เราฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับผม เราฟาร์มถังปกตินะครับผมมันก็จะได้เวลเยอะนะครับผม อ่า แต่ถ้าจะให้ดีผมว่าไปฟาร์มไก่อะโอเคนะฟาร์มไก่อยู่ airport กับไบโอเดี๋ยวผมทำคลิปสอนแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าอาจจะสอนนะ การที่เร่งเวลให้เวลห้าไวๆเมื่อกี้ผมเสียวหลังมากผมขอทำชุบก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันตรายถ้าไม่มีชุบนี่อันตรายมากครับเดี๋ยวเราจะเสียยูซี่ไปนะผมขอตีไม้ก่อนแล้วกันอุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วอือคนเขาปะเนี่ยชุดเหมือนเดิมเลยอุ้ยเรียบร้อยร่วงคู่ โอ้โห ผมยังไม่ได้ทำชุบเลยนะผมว่ากะจะกำลังจะทำชุบเลยผมว่าแล้วว่าเขาต้องมาอีกแน่เลย โอ้แย่เลยครับทุกคนเสียชุบเลย ถ้ามีชุบนี่ผมผมก็คงจะเสียชุบไปแล้วอ่ะผมบอกเลยแต่เมื่อกี้ผมไม่เสียชุบนะ ดีอยู่เดี๋ยวเราค่อยทำชุบที่หลังนะครับทุกคน โอ้โหกำลังจะทำชุบเลยผมว่านะผมมีลางสังหรณ์แล้วผมว่าจะทำชุบนะเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้เราคานเอาศพไปซ่อนก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พี่พี่จ๊อบมาช่วยนะให้พี่จ๊อบมาเก็บศพนะเพราะว่าพี่จ๊อบอาจจะอยู่ใกล้อยู่ น่าจะมาไวกว่าเขาอ่ะ โอ้ผมเซ็งเลยครับเจออย่างเงี้ยโดนโดนดักดักดักไม่ให้ฟาร์มเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาของไว้ก่อนนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต พิมพ์บอกพี่จ๊อบก่อนนะครับว่าให้พี่จ๊อบแกไปเอาของนะผมในศพผมแล้วก็ในศพคนคนนั้นด้วยนะครับผม ของผมเต็มผมบอกเขาก่อนเลยนะ คนคนไหนวะเดี๋ยวผมขอดูชื่อนะขออนุญาตดูชื่อเขาหน่อยนะครับผม ซิโมนายเหรอครับผมเขาชื่อซิโมนายนะคนนี้เขาชื่อว่าซิโมนายนะ เขาอยู่เขาน่าจะอยู่ clan นักฆ่านะครับผมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนนี้เขาเป็นคน clan นักฆ่านะ หลังหักตลอดผมโดนเขายิงหลังมาสองรอบนะครับทุกคนก็เห็นรอบแรกผมก็โดนยิงหลังตอนตอนฟาร์มถังรอบสองผมก็มาโดนยิงหลังตอนที่มาตีเออตีไม้กำลังจะทำชุบนะเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับ ผมโดนผมโดนหลังตลอดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของที่ตัวพี่จ๊อบกันเลยนะครับผมตอนนี้พี่จ๊อบเราก็ได้เก็บของมาคืนให้ผมละแล้วเราค่อยจะไปฟาร์มต่อนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ว่าคิดว่า คลิปนี้ผมมีสาระนะผมอันนี้ผมมาเก็บของนะเดี๋ยวพี่จ๊อบแกเก็บแกทิ้งของคืนให้ผมนะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยถ้าใครคิดว่าผมมีสาระนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ นักบุญขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ตอนนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ อี พี หน้าก็ผมก็คงจะเล่นในเซิร์ฟนี้ครับผมน่าจะเล่นยาวจนกว่าจะจบเซิร์ฟเลยครับทุกคน ถ้าใครที่ดูชอบชอบสไตล์การเล่นโซโล่นะครับผมก็ดูผมเล่นได้นะผมจะเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณพี่จ๊อบที่เรียบร้อยนะครับผม ที่มาช่วยผมนะครับผม โอเค บอกพี่จ๊อบก่อนนะครับผมว่าผมฟาร์มต่อแล้วนะครับผมฟาร์มอะไรต่อเพราะว่าผมจะทำคลิปต่อนะครับทุกคน โอเค อี พี นี้ก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าสนุกแน่ผมบอกเลยว่าผมจะไม่จบกับคนชื่อ ซีโมนาซีโมซีโมนาอะไรวะชื่ออะไรวะช่างเหอะผมไม่สนใจ bye bye.